โอ้ยต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วร้านใกล้จะต้องเปิดแล้วน่ะ โอ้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 เหมือนจะแวบแวบโอ้สวัสดีทุกคน อยู่กับชายเกิลนะ พอดีว่าวันนี้ชายเกิลมาเตรียมเปิดร้านเบอร์เกอร์ที่ ทุ่งหญ้าสวรรณาแห่งนี้น่ะ เป็นไงร้านเบอร์เกอร์ชายเกิลร้านใหญ่ไหมล่ะ มีที่จอดรถเยอะแยะเลยพร้อมรองรับลูกค้า ลูกค้าสามารถจอดได้ถึงกี่คันน่ะ สามารถจอดได้ถึง ห้าถึงหก คันเลย แล้วก็แบบว่าสามารถมานั่งกินที่ร้านหรือจะสั่งกลับบ้านก็ได้ วันนี้ชายก็มาเปิดร้านที่นี่ ชายก็ขอกำลังใจจากทุกคนหน่อยด้วยการกดไลค์กด Subscribe ขอหัวใจขอหัวใจหน่อยจ้า เป็นยังไงบ้างกับร้านของชายเกิล ความสวยงามให้เท่าไหร่ ความสวยงามชายเกิลว่าชายเกิลให้ เต็มสิบชายเกิลให้ล้นเกินเกินสิบไปเลยนะ เอาไปร้อยยี่สิบแบบว่าทะลุเกทะลุไมไปเลยร้อยยี่สิบเต็มสิบไปเลยแบบล้นล้นล้นหลามล้นเหลือ ส่วนความแข็งแรงนะไม่ต้องพูดถึงดูสิมันสร้างจากอิฐจากปูนที่แข็งแรงมาก อิฐสีแดงนี้มันแข็งแรงจริงๆอืม แข็งแรงสุดๆ ความแข็งแรงนี้เต็มสิบชายเกิลก็ให้ทะลุเกไปเลย เออหรือว่าเหลือเหลือเผื่อใจไว้หน่อย เพราะแบบก็ไม่ค่อยมั่นใจ อ่ะ งั้นความแข็งแรงชายเกิลให้สักแบบเก้าเต็มสิบละกัน แต่ที่แน่ๆมันสวยมากไงนี่ไง สวยไม่เกิน สวยแบบไม่มีใครเกินน่ะ ดูสิ การออกแบบที่แบบ ตัดกันได้ดีมากเลย โต๊ะเก้าอี้สีแดงพร้อมกับร้านสีเหลือง ความแข็งแรงเก้าเต็มสิบ ทุกคนให้ความแข็งแรงของร้านชายเกิลเท่าไหร่ คอมเมนต์มาเลยจ้า ส่วน การใช้ประโยชน์ ประโยชน์ใช้สอยของร้านเป็นการจัดที่แบบ perfect มาก มีแคชเชียร์อยู่ทางนี้สำหรับคิดเงิน กรณีที่ลูกค้ามาเยอะก็มี ที่รับเงินสองที่ไปเลย แล้วก็เตามีพร้อมหลายเตามากทั้งหมดสี่เตา แล้วก็เรามีเตาอบอีกเยอะมาก เออมากกว่าสี่เตาสิ สิบสองเตา พร้อมรับลูกค้าที่เยอะมาก พร้อมกับเตาอบอีกสี่ตัวสี่อัน perfect ที่สุด เรามีความสะอาดก็เลิศ ทุกคนเป็นยังไงบ้างกับการประโยชน์ใช้สอย ประโยชน์ใช้สอยนี่ชายเกิลก็คือให้แบบเต็มสิบไปเลยน่ะ ทุกอย่างมันจัดได้เป็นสัดส่วนแล้วสามารถทำเบอร์เกอร์ เออ ลูกค้ามาเยอะจังแฮะ ดูท่า ลูกค้ากี่คนน่ะ ดูมาแบบว่าไม่ค่อยน่าไว้ใจมาพร้อมไม้คนละอันแถมแบบว่า อืม อย่ามาพังร้านชายเกิลก็พอ โอ้ตายแล้ว มากันเยอะแบบนี้ทุกคนชายเกิลเอาไงดีน่ะเฮ้ยยังไม่ได้ทำเบอร์เกอร์เลย เอ๊ะ เอ๊ะเข้ามุมก่อน ไม่ค่อยมั่นใจแฮะ ถ้าทุกคนให้คะแนนกับร้านชายเกิลแล้ว เรามาลุ้นพร้อมกันว่าร้านชายเกิลจะรอดจากนี้นี่ลูกค้าตุงตุงนี่ จะรอดจากลูกค้าพวกนี้ไหมน่า เป็นกำลังใจให้เราด้วย ถ้าคิดว่าร้านชายเกิลจะรอดจากเหล่าตุงตุงทั้งหลายกดหนึ่ง แต่ถ้าคิดว่าร้านชายเกิลไม่รอดจากเหล่าตุงตุงกดสอง ส่วนชายเกิลน่ะขอหลบอยู่ในซอกตู้เย็นก่อนละกัน โอเค พร้อมรับลูกค้าแล้วจ้า โอ้โอ้ ว้าย โอ้ย จะเข้าร้านพร้อมกันแบบนี้ไม่ได้นะ โอ้โอ้ สภาพ เขาไม่ได้ให้เข้าร้านพร้อมกันแบบนี้นะคะคุณลูกค้า นั่งแค่โซนเก้าอี้ด้านนอกก็พอไม่ต้องเข้ามาถึงในร้าน ยับเยินของจริง เขาบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นฉันก็ยังไม่ล้มเลิกการทำร้านอาหารหรอกนะ นี่ทุกคนเป็นยังไงบ้างกับร้านอาหารชายเกิล ว้าว รอบนี้ชายเกิลทำร้าน เค เอฟ ซี แบบว่าพร้อมกับมีป๊อปคอร์นฮอทดอก น้ำช็อกโกแลตขนมพร้อมเลยนะไม่ได้มีแค่ไก่นะ อย่างเจ๋งเลยเป็นยังไงบ้างล่ะ ความสวยงามของร้านชายเกิลรอบนี้ต้องมาทะลุร้อยแน่นอนเลยน่ะ นี่เกเต็มสิบไม่พอแล้วต้องแบบเต็มร้อย เต็มร้อยให้เท่าไหร่ทุกคน แต่แน่ๆชายเกิลขอให้ทะลุไปเลยน่ะ create กว่ารอบที่แล้วอีกน่ะ รอบนี้ชายเกิลแบบให้เท่าไหร่ดีน่ะ แบบว่าความสวยงามมันแบบพุ่งพล่านมันเกินไปมากเลย ดีไซน์เก๋ไก๋การออกแบบดีงามดีเลิศ สวยขนาดนี้จะให้แค่ร้อยก็ไม่ได้แล้วชายก็ให้ล้านเลยน่ะ เอ้าล้านเต็มร้อย ใครจะให้เยอะขนาดนี้ เยอะกว่าหลังที่แล้วอีกหลังที่แล้วนี่แบบว่าร้านสวยแต่แบบรอบนี้ก็สวยแถมตกแต่งดีเลิศ โอเค หนึ่งล้านเต็มร้อยอะ ทุกคนให้เท่าไหร่ คอมเมนต์มาเลยสำหรับร้าน เค เอฟ ซี ของชายเกิล และแน่นอนว่า ความแข็งแรงเป็นร้อยเหมือนกันน่ะ ดูสิ มีคานที่มั่นคง สามารถใช้ประโยชน์โดยการทำเป็นโต๊ะบาร์นั่งได้ด้วย แล้วก็แบบว่ากระจกแข็งแรง บาร์แข็งแรง ร้านแข็งแรง ทำจากอิฐจากปูนร้อยเปอร์เซ็นต์ เตาจากรอบที่แล้วที่ยังเหลืออยู่ เพราะว่าเตาไม่พังนะ พังแต่โครงสร้างบ้าน ก็เอามาใช้ที่ร้าน เค เอฟ ซี ร้านใหม่พร้อมกับแคชเชียร์ เฮ้ย แคชเชียร์เพิ่มมาเป็นสามแล้ว รอบนี้ลูกค้าต้องแบบว่าปังแน่นอน เพราะว่าร้านใหญ่แบบนี้มีโต๊ะให้นั่งเพิ่มขึ้นจากเดิมมากกว่าเดิมถึงกี่โต๊ะกันนะ ครั้งที่แล้วมีสองโต๊ะ รอบนี้ชายเกิลจัดไปให้เลย เท่าไหร่นะ ช่วยกันนับหน่อยสิ อันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาเฉพาะหก เจ็ด แปด แปดโต๊ะ แต่ลูกค้านั่งได้มากกว่าแปดคนนะ บอกเลยพร้อมรับลูกค้า ไอ้ลูกค้ามาได้มากสุดถึงกี่คนนะ เพราะว่านั่งได้ตามจำนวนเก้าอี้นะทุกคน อันนี้หนึ่ง สอง สาม อ่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด อ่ะ สิบสอง สิบสาม อ่ะ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า พร้อมรับลูกค้า สิบเก้า คน พร้อมรับเยอะกว่าเดิมอีก รอบนี้ชายก็ค่อนข้างมั่นใจในความแข็งแรงของร้าน งั้นเดี๋ยวชายก็ขอไปประจำตำแหน่ง ลูกค้ามาพร้อมแล้วเช่นเดิม ลูกค้ามาพร้อมไม้ฟาด เอ่อ ไม่รู้มากิน เค เอฟ ซี หรือมาทดสอบความแข็งแรงให้ร้านชายเกิล งั้นชายเกิลขอไปอยู่ ประจำตำแหน่งแม่ค้าค่ะ พร้อมรับออเดอร์ เชิญกันเข้ามาได้เลย พร้อมรับ โอ้ย ทะลุออกไปหลักล้านเลยไง เอาพร้อมรับขนาดนี้ เอาอีกแล้วนะ ความพยายามของชายก็กำลังจะถึงจุดสิ้นสุดแล้ว ความพยายามของชายก็จะถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะทุกคน เพราะว่าร้านแบบว่าจะไม่เหลืออะไรแล้วนะ โครงสร้างร้านไม่เหลืออะไรเลย แต่ว่ายังมีตัวการ์ตูนประจำร้านมาสคอตประจำร้านที่ชายก็ยังเอาไปใช้ต่อได้นะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ชายก็ด้วยนะ ความพยายามในการสร้างร้านอาหารของชายก็จบสิ้นแล้วเพราะว่ามันพังไม่เหลือชิ้นดีไม่มีทุนสร้างต่อแล้วนะ แต่ถ้าทุกคนอยากเป็นกำลังใจให้ชายเกิลหรืออยากให้ชายเกิลมีทุนสร้างต่อก็มาดูชายเกิลบ่อยๆนะ หรือกดไลค์ให้ชายเกิลเยอะๆ คอมเมนต์ให้ชายเกิลเยอะๆก็ได้ เผื่อชายเกิลจะมีทุนสร้างต่อ สร้างร้านมันต้องใช้ทุนน่ะ ตอนนี้ชายเกิลก็เลยเหลือเก็บไว้ได้แค่ตุ๊กตามาสคอตที่ไม่พัง ถ้าชายเกิลยังมีโอกาสชายเกิลจะสร้างร้านใหม่อีกรอบหนึ่งนะทุกคน ที่แน่ๆตอนนี้เราอยู่ที่จุดสูงสุดของหอคอย ส่วนด้านล่างที่ทุกคนเห็นนี้ก็คือบันไดเวียนที่แบบว่าชายเกิลเก็บซากไม้ที่แบบพังทลายไปเมื่อตะกี้มารวมกันเพื่อขึ้นมาอยู่จุดที่สูงที่สุดตรงนี้น่ะ หวังว่าชายเกิลจะรอดนะ เป็นกำลังใจให้ชายเกิลด้วย คิดว่าความสูงของร้านนี้จะเอาให้ชายเกิลรอดไหมน่ะ เอ๊ะ มันเรียกว่าร้านไม่ได้แล้วสิ เรียกว่าเป็นแค่ เอ ไม้อะไรน่ะ เรียกไม่ถูกเลยแฮะ อย่างน้อยชายเกิลก็รู้สึกมีกำลังใจ รู้สึกมีเพื่อนห้าตัวยืนอยู่ข้างหลัง เอ้า เป็นกำลังใจให้ชายเกิลด้วยจ้า คิดว่าชายเกิลจะรอดไหมรอบนี้ รอดกดหนึ่งไม่รอดกดสอง แล้วทุกคนอย่าลืมมาบอกกันนะว่าใครทายถูกทั้งหมดน่ะ ถ้าใครทายถูกทั้งหมด เอาใจไปเลย เอ๊ะแต่ถ้าใครใครทายไม่ถูก ชายเกิลก็ให้ใจเหมือนกัน เอาไปเลยทั้งใจ ชื่นชมกับสิ่งที่ โอ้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 มันมาแล้ว โอ้เลยว้ายฟิวหมด หมด หมดสิ้นกันแล้วจ้า มาสคอตตัวน้อยของชายเกิลก็แบบว่าไปแล้วหนึ่งอะใครทายถูกก็คอมเมนต์มานะ แหลกสลายเป็นผุยผงเป็นฝุ่นไปเลยฮะมง Tung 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 Sahur จอมป่วน ไม่รับเป็นลูกค้าแล้วนะ ถ้าจะป่วนแบบนี้น่ะ